สวัสดีครับ ผมนายนิวัฒน์บุปผามาโลนะครับ วันนี้ทางสมาพันธ์ SME จังหวัดปทุมธานีได้มาร่วมงาน Biz Club Fair ครั้งที่ เก้า นะครับเซียร์รังสิตนะครับแล้ววันนี้มีโอกาสได้พบกับตัวแทนตลาดไทนะครับ
เซียรังสิตครับ
อยากให้ทางทางตัวแทนตลาดไทแนะนำตัวนิดนึง แล้วก็ทางตลาดไทเนี่ยตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ให้กับทางผู้ประกอบการ SME อย่างไรบ้างนะครับเชิญครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับชื่อโจมงคลเกียรติควรกิจนะครับเป็นผู้จัดการแผนกดูแลความสัมพันธ์ลูกค้านะครับของตลาดไทนะครับ
ครับ อืม
จริงๆตอนนี้ก็ถ้าเกิดทุกท่านไปที่ตลาดไทก็คงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในมิติต่างๆนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างเรื่องของ Facility ต่างๆหรือว่าตลาดใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับตลาดล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดไปก็คือตลาดเนื้อสัตว์นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดเนื้อสัตว์ที่เป็นติดแอร์นะครับแล้วก็มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ
อืม ครับ โอ้
ประมาณ เจ็ดพัน ตารางเมตรนะครับซึ่ง
ว้าว
เรารวบรวมผู้ประกอบการรายใหญ่ๆไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งวัตถุดิบให้กับร้านอาหารกลุ่มธุรกิจโฮเรกานะครับที่สามารถจะเข้าไปเลือกซื้อสินค้าหรือเข้าไปเลือกหาวัตถุดิบเพื่อที่จะนำกลับไปใช้ในการปรุงอาหารหรือว่าทำธุรกิจของท่านได้นะครับอันนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะผลักดันให้ผู้ใช้บริการเนี่ยเข้ามาสู่ช่องทางนี้ให้มากขึ้นเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของความสะดวกในเรื่องของตัวอาคารสถานที่
ครับ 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 ครับ
เราอาจจะนึกถึงภาพของตลาดเนื้อสัตว์เดิมๆที่ที่จะมีพื้นที่เฉอะแฉะนะครับไม่แต่ที่นี่ไปแล้วตลาดจะแห้งมากแล้วก็ติดแอร์อาคารปรับอุณหภูมิสินค้าที่อยู่ก็จะมีทั้งในส่วนของ
อ่า ใช่ใช่
frozen มีห้องแช่มีกระบวนการคัดตัดแต่งที่ได้มาตรฐานดังนั้นเนี่ยสินค้าก็จะถูกควบคุมในเรื่องของคุณภาพตั้งแต่แหล่งจำหน่ายบางคนก็จะเป็นเจ้าของฟาร์มเองมีโรงเลี้ยงเป็นของตัวเองก็จะช่วยให้สามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับไปถึงแหล่งผลิตได้ครับ
อ๋อ ครับ อืม ครับ ต้นน้ำมาเอง
ใช่ครับผม
ในเรื่องของความสะอาด ต้องบอกว่าแปลกก็คือตลาดเนื้อสัตว์ติดแอร์เนี่ยก็คือคุมในเรื่องของความสะอาด คุมในเรื่องของอุณหภูมิ
ใช่ครับ
นะครับ คุมในเรื่องของความไม่เฉอะแฉะถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วต้องบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยคือตลาดไทเกิดขึ้นนานหรือยังครับ
คือจริงๆเราเรามีโซนเนื้อสัตว์อยู่แล้วเมื่อเมื่อเมื่อหลายปีก่อนที่เริ่มมานะครับเราก็มีแบรนด์ต่างๆที่เข้ามาอยู่ในตลาดมากมายแต่ว่าพอช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าทุกคนก็เริ่มที่จะเอ่อนึกถึงสุขอนามัยมากขึ้น
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ดูแลในเรื่องของเอ่อแหล่งสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานมากขึ้นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามจะรวมสิ่งเหล่านี้มาให้กับทั้งผู้ประกอบการผู้บริโภคได้ได้เห็นว่าจริงๆแล้วสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้ในตลาดกลางไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินทางไปไหนคุณก็สามารถจะได้สินค้าครบเลยอยากได้เนื้อสเต็กที่ตัดแต่งแล้ว
ครับครับ อืม ครับ ครับ
พร้อมเอาไปปรุงได้เลย
ว้าว
ก็มีนะครับ
ครับครับ
จะเลือกเป็นขนาดกี่กรัมก็ได้หรือจะเป็นเนื้อไก่ทั้งเป็นชิ้นส่วนไก่หรือจะเป็นทั้งตัวหรือจะเป็นรูปแบบใดก็ตามทีเนี่ยเราก็พร้อมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยสะดวกในการที่จะเอาไปใช้พร้อมใช้ได้เลยครับพูดเอาง่ายๆเลยซื้อไปก็คือพร้อมใช้ได้เลย
ครับ คือเดิมทีเนี่ยตลาดไทเนี่ยเป็นแหล่งศูนย์รวมในเรื่องของพืชผักผลไม้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นเรื่องเนื้อสัตว์ก็มีอยู่แล้ว แต่นี้ตลาดไทกำลังที่จะเป็นผู้นำในการยกระดับขึ้นมา
ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของอาหารปลอดภัยในเรื่องของอ่าสุขลักษณะนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
อ่าเป็นตลาดติดแอร์เลยโอเค
ใช่ครับผม
แต่เราได้พูดคุยกันว่าตลาดไทเนี่ยกำลังมีโปรเจกต์ที่จะอ่าสื่อสารไปกับ SME หรือผู้ประกอบการที่เป็นร้านอาหารอันนี้โปรเจกต์ตรงนี้นะฮะมีแนวทางยังไงบ้างครับคุณโจครับ
ใช่ฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราพยายามที่จะกลุ่มผู้ซื้อเองก็พยายามจะมองหาลูกค้าของเราว่าโฮเรกาอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้กับพวกเขาเหล่านั้นนะครับเรามีทีมที่ลงไปพบแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยเราลงไปแจกคูปอง
ครับ อืม อืม
นะครับมูลค่าห้าร้อยบาทให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยในรัศมีรอบ
อืม
สี่สิบ กิโลเมตรของตลาดไทเนี่ย
ว้าวว้าว
ลองมาใช้เราแจกไปประมาณ หนึ่งพัน ร้านค้านะครับเพราะฉะนั้นหลายๆร้านค้าตั้งสเกลเล็กสเกลใหญ่
ครับ ครับ
ก็น่าจะรู้แล้วว่าเรามีแหล่งวัตถุดิบ
อืม
ตรงนี้ที่จะตอบโจทย์นะครับดังนั้น
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเลย
นะครับ ก็คืออย่างน้อยๆเขาไม่เคยมาเขาก็ลองเอาคูปองนั้นมาใช้นะครับซึ่งอันนี้เราแจกเรียบร้อยแล้วนะครับในหลังจากนี้เนี่ยก็คิดว่าถ้าเรามีโอกาสได้ไปทำงานกับหน่วยงานที่อาจจะมีเครือข่าย
ครับ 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 ครับ
เราก็จะมาสร้างเครือข่ายของผู้ซื้อร่วมกันเพื่อที่จะช่วยทำให้เกิดความสะดวกในการรวมซื้อนะครับรวมขนส่งนะครับหรือว่าจะเป็นใน
ครับ ครับ รวมซื้อ อ่า
รูปแบบต่างๆที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้เราสามารถจะมาวางแผนกันได้ซึ่งคิดว่าน่าจะได้คุยกับทางสมาพันธ์ SME ปทุมธานีมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้มีโอกาสได้ไปพบปะกับตัวกลุ่มของผู้ประกอบการในแต่ละ
ครับ
สาขาหรือว่าในแต่ละแต่ละแหล่งที่เป็นแหล่งร้านค้าของท่านหรือว่า แหล่งประกอบการของท่านนะครับก็น่าจะช่วยทำให้เราได้ทราบความต้องการทราบ requirement ว่าเออเขาต้องการอะไรเราจะได้ตอบสนองตรงนี้เพื่อจะรองรับ
ครับ
การบริการที่ดีมากขึ้น
โอเคยินดีเลยครับท่านคือแสดงว่าทางตลาดไทเดิมทีเนี่ยก็มีระบบขนส่งนะครับ ให้กับทางอ่าร้านอาหารต่างๆอยู่แล้วนะครับ
คือจริงๆตอนนี้เรามีในส่วนของตัว เรื่องของการขนส่งผักผลไม้นะครับที่มีลูกค้าเริ่มเข้ามาใช้บริการนะครับ
ครับ ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่ค้าออนไลน์นะครับหรือว่าผู้ซื้อที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเรามีเรื่องของการจัดส่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพิ่มตัวแคทของสินค้ากลุ่มนี้เข้ามาเนี่ยก็คิดว่าอนาคตก็จะได้เข้าไปช่วย
อืมอืม ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของการดูแลอำนวยความสะดวกมากขึ้นนะครับผม
ครับ แต่ผมแอบรู้มาว่านะครับ SME หลายท่านหรือทางสมาพันธ์ SME เองเนี่ยอาจจะไม่รู้นะแอบรู้มาว่าจริงๆตลาดไทมีแอปพลิเคชันสำหรับซื้อขายพืชผักผลไม้ใช่ไหมฮะ
อันนั้นก็จะเป็นในส่วนของตลาดไทออนไลน์อีกอีกส่วนหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการ
อ่าครับ
ผู้บริโภคที่เป็น end user จริงๆอย่างเช่นผมอาจจะไม่ไม่อยากจะกินเชอร์รี่สักหนึ่งกล่องผมก็เข้าไปที่แอปตลาดไทผมก็กดสั่งอาจจะมีโปรโมชั่นต่างๆอันนี้ก็ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการใน
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ ครับครับ
volume ที่เพื่อจะไปประกอบธุรกิจของท่านนะครับในเรื่องของการที่จะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าจะเป็นตัวตลาดต่างๆที่อยู่ในปทุมธานีเนี่ย
ครับ ครับ
อยากจะมีแหล่งสินค้าเพื่อจะไปจำหน่ายต่อไปประกอบธุรกิจต่อเนี่ยตรง
อืม
ตลาดเนื้อสัตว์ก็ตอบโจทย์ในมุมนี้ แล้วก็จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยผู้ผู้ประกอบการที่มาซื้อสินค้าบางครั้งเขาซื้อเขาโทรสั่งแม่ค้าเลย แล้วก็แม่ค้าก็จะเอาสินค้าเนี่ยไปให้ที่จุดจุด
ครับ
drop
ครับ
รถก็จะนำนำส่งสินค้าไปถึงมือของผู้ค้าปลายทางเนี่ยไม่เกินในหนึ่งวัน
ครับ โอ้
สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล
โอเค
และจะมีทั้งระบบรถร้อนแล้วก็รถที่ควบคุมอุณหภูมินะครับดังนั้นเนี่ยก็สามารถจะเลือกได้ตามตามสินค้าที่เขาต้องการจัดส่งนะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับครับ อืมอืม โอ้เยี่ยมมากๆเลย
ฮะ
คือต้องบอกว่าตลาดไทเนี่ย เป็นผู้นำของของตลาดในเมืองไทยเลย
ครับ
นะครับ เป็นตัวแทนเป็นผู้นำแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ แล้วกำลังยกระดับตลาดของเรานะครับขึ้นมานะครับ
ครับ
มีโปรเจกต์ใหม่ๆ พอแง้มได้นิดๆไหมฮะ แต่ยังไม่ต้องบอกก็ได้ครับพอมีโปรเจกต์อะไรที่
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องที่ดีให้กับทาง SME หรือผู้ประกอบการในระดับ พื้นถิ่น
ครับจริงๆที่ที่ผ่านมาในปีนี้เรามีการทำงานกับหน่วยงานภายนอกสองหน่วยงานซึ่งน่าจะเห็นข่าวกันในหลายช่องทางแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือเราทำศูนย์ตรวจสอบรับรองคุณภาพสินค้าเกษตรร่วมกับทางเซ็นทรัลแลบ
มี อ๋อ
นะครับก็คือ ผู้ประกอบการสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้ทั้งในส่วนของการตรวจ test kit เบื้องต้น
ครับ
หรือการตรวจขั้นสูงในเชิงห้องปฏิบัติการนะครับก็จะมีทั้งสองส่วนที่สามารถจะรองรับตรงนี้ได้นะครับก็คือเช่นบางมาซื้อสินค้าที่ที่ตลาดแล้วอยากจะส่งออกอยากจะรู้ว่าสินค้าตัวนี้ตรงตามค่ามาตรฐานที่ประเทศปลายทางหรือประเทศคู่ค้าต้องการหรือเปล่าก็นำไปส่งให้ที่จุดรับตัวอย่างของเซ็นทรัลแลบที่ตลาดไทได้
อืม ครับครับ อืมอืม โอ้ ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ของเซ็นทรัลแลบเนี่ยมาคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้นะครับซึ่งเร็วๆนี้ก็จะน่าจะมีการเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการนะครับผมตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมสถานที่เตรียมความพร้อมต่างๆนะครับ
ครับ ดีมากเลยฮะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือตลาดเพิ่งจะไปลงนาม ล่าสุดเลยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับน่าจะเห็นข่าวกันในหลายหลายหลายช่องทางก็คือว่า
ครับ
ไปลงนามเรื่องของการจัดตั้งตลาดกลางสมุนไพรไทยที่ตลาดไท
โอ้เยี่ยมเลย
นะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะได้เห็นความคืบหน้าในอนาคตอันใกล้นะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยคนที่อยู่ในวงการของการผลิตวงการเพาะปลูกหรือว่าในเรื่องของวงการค้าก็จะได้เห็นว่าต่อไปมันจะมีตัวกลางที่จะมาช่วยทำให้ท่านเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยผ่านกลไกของตลาดกลาง
อุบไว้ก่อนนะครับ
นะฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ทางตลาดไทเนี่ยซึ่ง มีแนวคิดตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ให้กับ SME แล้วก็คนที่นิยมในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ต้องบอกว่ายังไม่มีตลาดกลางในเรื่องของสมุนไพรมันก็จะมีกระจัดกระจายตามที่ต่างๆนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าในเทรนด์ของ
ครับ ครับผม ครับ
ยุคใหม่เนี่ยในเรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพต่างๆเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยเป็นเทรนด์เลย
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าตลาดไทที่จับประเด็นตรงนี้นะครับมาที่จะยกระดับของตลาดกลางของประเทศไทยเนี่ยในส่วนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นประโยชน์มากๆนะครับเดี๋ยวนี้อุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆนะครับทางสมาพันธ์ SME เนี่ยจะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปร่วมพูดคุยนะครับ ช่วยสนับสนุนโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าทางสมาพันธ์ SME จะมีเครือข่ายทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับแต่ละจังหวัดก็จะมีความเชี่ยวชาญหรือสมุนไพรที่ต่างกัน
ครับผมฮะ
แต่สามารถที่จะรวมสมุนไพรทุกจังหวัดทั่วประเทศมารวมที่ตลาดกลางได้
ครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นวาระที่สำคัญที่คุยกับทางสมาพันธ์ส่วนกลางนะครับว่า ถ้าผู้ประกอบการที่เกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปลั๊กเข้ามาลิงก์กับตลาดไทยังไงนะครับ เดี๋ยวมีความชัดเจนเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ทางสมาพันธ์ SME จะ ได้พูดคุยได้ให้ข้อมูลต่อไป
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับตัวแทนตลาดไทนะครับ
ครับผม
คุณโจมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ